สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมโรงงานการผลิตของ Meta Skin Underarm Toner เพื่อดูขั้นตอนการผลิต คุณภาพ มาตรฐาน เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือห้อง R&D Research and Development จะเป็นห้องที่ใช้สำหรับการค้นคว้า พัฒนาสูตร เพื่อให้ได้มาซึ่งคุณภาพและประสิทธิภาพของสินค้า ตลอดจนมีการทดลอง เพื่อให้ได้สูตรที่อ่อนโยนและเป็นมิตรต่อผิวมากที่สุด เนื่องจากมาตรฐานการผลิตที่ได้คุณภาพของ Meta Skin Underarm Toner จึงเป็นที่ยอมรับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และได้รับการรับรองจาก FDA ประเทศสหรัฐอเมริกา Meta Skin Underarm Toner โทนเนอร์สำหรับทำความสะอาดใต้วงแขน ช่วยลดจุดด่างดำ รอยย่น ผิวหนังไก่ ช่วยปรับสมดุลความเป็นกรดด่าง ค่า pH ใต้วงแขนให้เป็นกลาง ในส่วนนี้นะคะจะเป็นห้องของการบรรจุภัณฑ์หรือ Filling Room ค่ะ จะเป็นห้องที่ควบคุมการบรรจุสินค้าเพื่อให้ได้มาตรฐาน สินค้าทุกชิ้นนะคะ จะผ่านการตรวจสอบและการซีลอย่างพิถีพิถันเลยค่ะ Meta Skin Underarm Toner ใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต การันตีด้วยระดับมาตรฐานสากล ผู้ใช้สามารถใช้ได้อย่างไม่ต้องกังวล ปลอดภัยแน่นอนค่ะ